สวัสดีครับพี่น้องครับหลังจากที่เบิ่งคลิปที่หนึ่งเนาะครับของลายเชิญขวัญท่อนที่หนึ่งไปแล้วอันนี้เป็นคลิปที่สองเนาะครับเป็นท่อนที่สองของลายเชิญขวัญนะครับเดี๋ยวเสียปลาล่ามลองโน้ตท่อนที่สองแล้วก็ตีท่อนที่สองให้นักเรียนให้พี่น้องที่สนใจโปงลางได้เรียนต่อนะครับเชิญครับ
ลาโดลาโด เรมีเรโดลาโด เรมีซอนลาซอนลา ซอน โดลาซอนมีเรโด โด มีเรโดลาซอนโด ครับผม
ครับก็จบลงไปแล้วเนาะครับสำหรับการลองโน้ตท่อนที่สองของเชิญขวัญต่อไปสิเป็นการตีท่อนที่สองนะครับเอาพาล่ามเริ่ม ครับก็จบลงไปเนาะครับสำหรับ ลายเชิญขวัญนะครับลองโน้ตแล้วก็ตีนะครับในท่อนที่สองครับสำหรับคลิปที่สองท่อนที่สองนี่ก็ขอสวัสดีครับ